รับยอดเกือบ4ี่หมืนบาทนะครับจะให้ผมโอนหรือว่าจะจ่ายเงินสดครับขอบโอนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะัดการให้นะครับสลามและส่วนวดีเอฟซีนะครับวันนี้เนี่ยบีเอฟซีโทรมาให้ไปเหมาเรียนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูก,กันว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะามาชมกันพร้อ,รอมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับวันนี้นัดรับเหรียนแถวปัปะทะทะทะ๊มปตทอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับซึ่ง FC เนี่ยโทรมาให้ไปเหมาเหรียนทั้งหมด สิบสี่เหรียญด้วยกันนะครับก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คือเนื่งจะเป็นเหรียญเทดอาลลา่าแบบนี้นะครับรับซื้ออยู่ใน,นละสามพันถึงห้าพันบาทนะครับเอฟซี FC มีทั้งหมดแปดเหรียญน,นะครับสําหรับเหรียญเทดอาลลา่านะครับอันที่สองนี่ก็จะเป็นเหรียญน,น,นกเม็กซิโกนะครับรื่นี้รับซื้ออยู่ใลละห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับอันที่สามนี่ก็จะเป็น เหรียญมังกรเมจิแบบนี้นะครับรับซื้ออยู่ในละห้าร้อยถึงพันห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับอันที่สามก็จะเป็นเหรียญเอสบอดรุ่นเล็กนะครับราคาพอๆกันนะครับห้าร้อยถึงพันห้าร้อยบาทนะครับขออย่างเดียวนะครับห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ย่าห้ามเช็ดเลยนะครับไม่งั้นราคาตกได้นะครับแล้วก็จะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าช้จ่ายนะครับถ้าเยอะๆเอะ๋ยวนี้ ผมยินดีไปรับถึงที่เลยนะครับพอหรือค่านะ้ำมันรถนะครับรับยอดเกือบ4ี่หมืนบาทนะครับจะให้ผมโอนหรือว่าจะจ่ายเงินสดครับของนโอนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจ,จัดการให้นะครับถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะเขาันนี้ผมเมาะอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมไปเหมาชุดนี้นะครับทั้งหมด14เหรียญด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยเหรียญเทดดอลลร์แบบนี้จำนวน8เหรียญน,นะครับแล้วก็เป็นเหรียญน,นกเม็กซิโก2เหรียญแล้วก็เป็นเหรียญ มังกรเมจิของญี่ปุ่น3เหรียญนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นแอตโวตุ้นเล็กหนเหรียญนะครับทีนี้เรามาดูราคากันนะครับว่าผมรับซื้อราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับอันแรกนี่ก็จะเป็นเหรียญเท็ดดอลล่าแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้ออยู่ในละสามพันถะึงห้าพนบาทนะครับอันที่สองนี้ก็จะเป็นเหรียญ ico, นกเม็กซิโกนี่ประมาณห้าร้อถึงพันหบาทนะครับอันที่สนี่เป็น เหรียญมังก,กรมิติก็ราคาพอๆกันนะครับประมาณ5 0 0ถึง1ัน0บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่เป็นเหรียญเอสวดรุ่นเล็กนะครับก็ราคาเท่ากันครับเหรียญละ 500ถึง1,500บาทนะครับอันนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับน้ำหนักแค่20กรัมนะครับรุ่นเล็กจะมีอยู่3ปีก็คือ190708และก็09นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่จะมีอยู่2ปีก็คือ190304อันนี้รับซื้ออย่างัะประมาณ1,500ถึง2,2500ได้นะครับสำหรับ,บรุ่นใหญ่นะครับผมจะฝากอยู่ตลอดเลยนะครับว่าเหรียญพวกเนื้องเงินอันนี้เขาเรียกว่าเนื้องเงินนะครับแบบนี้ ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่อย่าห้ามเช็ดเลยนะครับไม่งั้นราคาจะตกได้นะครับขนาดทิชชู่อย่าห้ามเช็ดเลยครับอย่างเช่นมีดำๆแบบนี้นะครก็ต้องไปไว้สภาพดแำบบๆแบบนี้เลยนะครับอย่าไปขัดอย่าไปล้างไม่งั้นราคาตกได้นะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะขายร้านผมเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าไปประกันสินค้านะครับถ้าเยอะๆแบบนี้นะฮะผมไปเหมาถึงที่เลยนะครับพอหลุดค่าน้ํามันรถเนี่ยอย่างเช่นถ้าเหรียญดอลลาร์นี่มีประมาณสักสี่ห้าเหรียญอย่างนี้ก็พอหลุดค่าน้ํามันรถก็ไปหาถึงที่เลยนะครับตอนนี้ได้มาแปดเหรียญสำหรับเหรียญเทดดอลลาร์นะครับ ส่วนใครไม่อะไรเอกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับสำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญวันดอลลาร์หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญเขี้ยวล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับเหรียถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญน,นกเม็กซิโกนะครับต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่นที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้องเงินนะครับเข้าไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดชไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์ Holland นะครับเหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเองนะครับเราไปจะเป็นเหรียญหยดซื้อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะเราไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่จะหนัก27กร,รมัม ะผลิตแค่2ปีก็คือปี1903และ1904เราดูตรงนี้นะฮะศูน3กับส่วน4ส่วนรุ่นเล็กจะมี3ปีก็คือปี1907 1908และ1909นะครับต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเ,เหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่5 0 0ถึง1,500บาทเองนะครับแต่ถ้าคาร์ลสอันนี้ของสเปนเหมือนกันแต่ถ้ารุ่นอื่นเช่นคาร์ลส3สคาร์ลสสพวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่1000ถึง2,000บาทนะครับต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกันพวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ 100- ถึง200บาทเองนะครับจบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะพวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่8นะครับที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกระหนกนะครับสตังรูเนื้อเงินลายกระหนกนะครับที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญย0สสตังเราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยีสตางค์เนื้อเงินรุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20สตางค์นะครับต่อไปมาดูเหรียญรุนเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50สตางค์นะครับต่อไปมาดูของราชการที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอารพจนะครับต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่นเหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะจะมีรุ่นไม่มีรอศอและมีรอศอมีรอศอเราดูข้างใต้นี้นะฮะจะมีสตาร์ตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จงถึงหนึ่งสองหกต่อไปมาดูช้างในพานของรอห้านะครับจะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกลวดหนึ่งจะเป็นของรอสีรอสีจะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะเราไปมาดาูพดด้วงนะครับพดด้วงจบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้องเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของราชการที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทนั้แต่เหรียญ20บาท3รอบของรอบ9นะครับต่อไปมาดูเหรียญ50บาทพอสลอ,อต่อไปมาดูเหรียญ50บาทวาระ100ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือ สตาร์ตตั้งแต่150บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เรียนโบราณหรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์0848906320หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุลหรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ l ดี e ไลน์รันเเรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอ9ก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลข123จะเป็นเลขแดงครับขอขอบคุณทุกๆท,ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน e ีพีหน้านะครับสวัสดีครับ